อีกจังมือเอ้อจัง่วได้ออกจากพื้นจใกไผ่เฮ้นแม่วะทาย,ยู่ลุกชิบมือวะโอ้ยได้จัง<อ>มือแล้วสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฟังแล้วฟังไทยและต่างประเทศกะยินดีต้อนรับขอสูส่ซองสบายตาสแนลพี่น้องเลยเนาะ กะตอนนี้กอยู่ที่บ้านนาเคือเก่าแต่ว่าสิ่งที่ับได้เฮาก็มาแล้วกต้องไปเยี่ยมไปยามแม่ลูกอ่อนเฮานน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะตาตาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจิได๋ก็สิเข้าไปเยี่ยมไปยามมันเลยพุ่นเนาะรถเพิ่นมายังอันนี้ไปมาได้ใสเด้เต็มคันรถแท้เนาะอันนี้เออเนลูกอ่อนเฮาสาา พี่น้องเอ้ยจะได้คือใส่ล็อกหัวค่แค่นี่ฮะใจ่ัขนคางแขนเบิ่งซิบอ้อยู่มอนุ่มเพิ่นกันมื่อนี่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวหนุ่มเนาะคือเงียบแท่มื่อนี้เดี๋ยวเทแดดว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวความแดดบัวปานี่ไพ่แดดพี่น้องเอ้ยเนิ่มเนาะคือบูเห็นเขาควันไพ่ควันหยางออกจากพืชแต่ไพ่แต่บ่ <laughs> บอนุ่มจะคือเหตุนคนพื้นคนไปขึ้นแต่เก้าวันนี้อ,อ้าเนาะ,ะอ้าสบายดีเด้อเนาะ,นะมิยังคือเอาไม่ขันครั้งนี้เบียงให้เขามากว่าอ,อนี้ว่ะคือใ <laughs> ส่ไม่ขันคันงนีมารุ่มน,นี่เนาะกันควายยังคือเออกันงัวกันควาย,ยงงวันงัวควายเข่าอ้อหูเราทางไปรู้วนนักเาสบายดีเด้อบอลนุ่มหรีอไปใส่จ้องแต่หนาลูกนี่แหละเพื่อนนี่มิยังกันนั่นไะ เป็นผายผูกแขนบ่แนอืมมาผูกแขนลูกเพิ่นมายังไหนรับอิมซิมนอกงาตัวกะเราพี่น้องเออหอนฉันเนาะสงสารไม่ลูกอ่อนนี่แหละมื่อนี้เพจังหมอแล้วให้กระทรวงหมอที่แซมมืัอนี้คือกินหลายเท่าืัอนี้เมื่อสมหมอคุณเผื่อขำโมหอดชีพน้องเปลี่ยนเนี่ยไม่เปลี่ยนเออเปลี่ยนทางไม้เปลี่ยนทางไม้แบบ เอานำมาให้กินนะโอ้ยอีกจังมือเอือยจัะชิได้ออกจากพื้นจากภัยเห็นแม่วะให้ยูเลิกชิมือวะโอ้ยได้จังมือแล้วเจ็บเจ็บแล้วบ่หกมือโอ้ยอีกสี่ม,มือสู้สู่สู่เพราะว่าเดียวสามสี่มือกะแป๊บเดียวหนึ่งดอกวัวฮงดอกผูร่าเออตาละอยู่ยแล้วเรอเมือ่อสิผ่านมือหนึ่งไปเป็นไง อ้าเนาะอยู่ซิมมือของโลกเจออะได้กับจัดผูกเขนเลยบวะเลยได้ไหนแค้นไหนกันถามมึงแม่ก่อนโอ้ยังหมูหัวักเนาะหมูคักเห็นอะไรเห็นบอกใครแล้วผูกเขนไปเลยต้องหาหมือหางามยา,ามดีแล้วเนาะาผูกเขนก็ได้ถามมึงแม่ก่อนหอหนุ่มโดนแลว้วพี่โดนม <laughs> ไม่คาดน,นะเคาะเคาะเคาะหัวแล้ว มื่อนี้คือบอเอาอันพากั้งออกเสมื่อนี้คืออ่าเย็นไอแดดเข่ามาบอกไอแดดเราเคยบอตานี่สบายนอนอิ่มซิมแบบนี้เนาะแต่ว่าพี่น้องเงยมื่อนี้กากินข้าวกั็ยังเอไยต้มกุ๊บนะพี่น้องเอยตั้งแต่เพิ่นอยู่ไฟมันมีแต่ต้มกบ แม่ลูกอรนี่มักกบอีหลีแม่ลูกอรนี่เนาะอ่ากินได้กินแนวอื่นบ่คักบ่บ่แซ่บคือกบบ่บ่ยากมื้อนั้นกับแม่ไปหาเห็ดกบ่ยากเพิ่น่ยากบ่ยากกให้กินเออถ้าบรรายากถ้าต้ถ้าต้กบนี่มักแม่นบ่กบนี่มักเมื่อวานนี่ปิ้งปิ้งแล้วก็ต้มเนาะต้มแกงโอเอ้ยอ่าามเนาะแบบเฮาต้มเฮาหยังทั้งลูกเฮานี่บ่ได้เจ็บท้องบ่ แม่เพิ่นอยากให้กินต้มกินแกงนะเพราะว่าบางเทอบางคนผัดว่าถ้าเขาต้มหรือเขาแกงลูกชิ้เจ็บท้องว่าชันต้มแกงกล้วปีงแหงกินแหงกินยังเงาจังบะเจี๊ยบวัชันแี่เพิ่นอยากให้ฉดแกงฉดเบื่อมันจะมีน้ำนมเพิ่นว่าเดี๋ยวแต่คนว่าบ่คือกันเนาะอืมนี่ไงริกนี่บอให้กินร้ายนู่นผิกเออแม่นแล้วคนดึงมาเขาทางในเขายังบ่ดีเดี๋ยงเล กินต oh no, ้มก hm, ินแกงเนาะคือมื้อนั้นอ่าบ่อตาคือว่าสามีเพิ่นกินแกงไก่บ่หรือว่าลูกเพิ่นเจ็บท้องว่าเอาเพิ่นเพิ่นอ่าเป๊ะสิบ่ได้ออกเลยว่าซั่นเฮ้เนาะเป็นดเทื่อบ่ตาว่าเอาว่าซําสินวดพอเพิ่นเนาะลูกเฮ็ดเสร็จว่าซั่นเมื่อคืนนี่กสสาเพิ่นอยู่บ่ตากได้โทรหาเพิ่นตอน2:00นเช้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้นอน2:00นค่ะ โทรหาแล้วเอาเมซาวียไปฮุงหมอเมื่อเช้านี่ก็ย่างด่วนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปฮุงหมอเพิ่นเป็นเงี่ยวบ่ออกเยแต่2:00นเลยก็โทรหาวาตาเพื่อเพิ่นมาแต่หน้าผัดไก่ันี้ขี้ไปขี้ตายผู้เี่ยวมันเจ็บเี่ยวมันเจ็บคับไปแล้วท้องเนาะเี่ยวบ่ออกอืคือกับเฮาปวดเี่ยวเี่ยวออกอยู่แต่เฮายังบ่ทันได้ไปนี่ก็ยังบ่อยากสิเว้าลเนาะทั้งนักทั้งเจ็บพี่น้องเอ้ย ผู้ส oh, <c ười> ah, uh, ิเข้าใจอยู่เวลาเจ็บเหี่ยวเพิ่นพัดโอ้เหี่ยวเหี่ยวบ่ออกตั้งแต่2:00นเนาะจนฮอดอ่าบ่าย3:00บ่ายเอ้ย3:00 4:00จังได้มาฮอดอ่าท่านหมอเพิ่นจกสมเนาะเพื่อได้มาอ่าให้ท่านหมอเพิ่นอันนี้ให้พี่น้องเยว่าพอดีฮอดมือหมอกมีแฮงจ้อยๆตอนบ่ทันได้ฮอดมือหมอนั่งรถบตากะคดได้ย่านแม่แล้วอดบ่ไหวนี่แล้วเนาะเจ็บ คือการน้ำตาไหลไปน้ำทางพี่น้องเลยอีตนนแล้วจังว่าวันนี้เพิ่นก็มีเฮงเนี่แล้วก็เลยออกมาเวียกมางานคือเก่าเพิ่นก็อยู่กับน้องคนหนึ่งกะถือว่าเพิ่นก็ดีขึ้นในแล้วจังว่าบัดจีเป็นกะบันเดียวกะทันหันรถภูราตบุรีเม่นบุรีอดเนียวว่ะจันตื่นมาปวดเนียวว่าสิเป็นเนียวพัดโม่ออกวะโอ้แล้วนั่นก็เป็นมาทั้งบ้านเจ้าก็เคยมีอยู่เป่าเคยได้ยินเป่า มีคือกันโอ้เริ่มแอแล้วบาดนี้แม่อยากนมบ่หรือฮ้อนบ่มื้อนี้แอน้ําให้เพิ่นเลยเอ้ยอืมเริ่มบิดคิงเลยได้เนาะโผ้เพิ่นว่า FC แกเม้นมาหลาย้ยให้อุ้มตะแงแน่เวลากินนมให้ฮ้อนให้ยังหรือว่าให้เอาน้องอ่าตนกานี เปะใส่อ่าอย่างใส่บ้าหานะมันนามนะเออให้เพิ่นอบอุ่นว่าซั่นมันเป็นยามทางพี่ว่าโอ้ยคันนอุ้มอย่าอุ้มมันสิยามโอ้ทางพี่น่ะบอกว่าบ่ให้อุ้มยาเพิ่นบ่บ่ให้บ่อุ้มว่าเพิ่นบคือทางฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่ายังให้แม่อ้แม่ฮอนแม่นอนตแง่อุ้มคือกันได้ย แต่เอื้อตาเพิ่นก็อุ้มอยู่พี่น้องเบิ่งเถอะพัดอ่าเวลาถ่ายคลิปพัดถึงบ่อนเพิ่นบ่ได้อุ้มเนาะแม่เพิ่นก็อุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยอุ้ม่อุ้มกินนมแม่นอุ้มกินนมเนาะอยู่ในตักยังเพิ่นก็นอนหลายนะก็คิดสิเพิ่นอุ้มคือซะแต่ว่าได้ยินบ่าว่าได้ยินเพิ่นวาว่าเด็กน้อยนี่ถ้าว่านอนอ่าบ่ให้นอนงเนาะประมาณอบ่ได้ประมาณ เพิ่นมาจักสมงแล้วพิ่นเนาะน่ะเฮ็ดปุกมากินนมกินนี่เด้ถ้าว่านอนหึงนะบ่ให้นอนหึงท้องว่างแฮง้าเขานองเบิ้นขึ้นมาเออเขานองเบิ้นเล็กน้อยนํานีมาเขาอ้เพิ่นโดนอุ้มแล้วเพิ่นเดียวนีเนาะเริ่มใหญ่ออตหันใจแฮงแท้ทั้งป้ดเลยนีเพิ่นอย่านอนนใหญ่แล้วบ่เลยนสิฮ้อือ เห็ดอันนั้นได้เห็ดอันเห็ดพับเห็นมันอันเห็นมันนุ่มอันนี้เลยเห็นกะเอาผ่าโคมใหญ่ๆเห็ดอั้คือนุ่มอะนุ่มๆุเห็นมันอ่อนๆแตงโมแข็งมาวันนี้กะว่ได้มามีอ่ะยังมาฝากมาต้อนทั้งน้องต้นกล้าเนาะพี่น้องเนาะเลยเต่าเต่านี่เจ้าขี้เสื่อยังงูเจ้าขีชื่อมีแต่ว่าอ้าวหายแล้วแบบนี้พี่สาวเงินไหนเพิ่นไม่ชื่ออยู่ชื่อกินแล้วแต่ละเทื่อกระไดพราะอ่า เออแล้วอยากกินยังให้เราซื้ออยากกินกบให้เราซื้อเนะาะทั้งกัวก็ไม่ได้ไปเลยวะไม่ได้ไปเลยบ่อยนุ<อ>่มอออเนาะถึงเมียหายเลยว่ไปเลยเห็นไอ้นุ่มก็ได้เออมาเป็นอึบอ่ะมันจะตายเนี่ยเห <c oughs> ี้ยวเหี้ยวเหี้ยวดุนี่เดีอนเออเดือนนี้เหี้ยวดุเหี้ยวดุใหญ่เฮงอันน,น,น,นี้แหละถือบัตรนันจริงดิเวลาสี่ขั้นจริย่างนี่กะชู้อ่ะฉัน โอ้ย a c t i v i s s เอาเลยเด้อเด็กน้อยนี่พ่อแม่นี่ซ้ําซีซักผ้าอ้อมนี่จักส่งเสื้บ่ไหวบ่ลืมบ่ไหวเลยวไาอ่าทางนุ่มบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยไว้นําเพิ่นว่าแห้งนําก็บ่ทันบเพิ่นเฮ็ดไปังบ่นเฮ็ดาูแให้ลูกเพิ่นอ่ามีแนวกันกันีบ่นะ คนอ่าให้ได้เด็กน้อยเนาะแนวทางหูทางตาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยคิดย่านอยู่มันนุ่มจนสิคันอ่าฮอดสิซักแล้วล่ะว่าบ่ไหวแล้วว่าซั่นสิได้น้องต้นก้าเจ้าอึดูพดบ่อืมเป็นวเนาะจักที่ยอมน้ําสัเครื่องลักน บ่จักสิยุ่มซักเครื่องลูกแน่แล้วก็ยุ่มให้แม่อาบแน่บ่วันนี้ตักไว้2ฝั่งนั่นตอนแรกเก็บตักเอาลูกองใหญ่ๆเเออโอ้น้บ่คือน้ใดเฮาได้เนาะพี่น้องเอ้ยน้เฮายวเฮาโจกนี่เพ่สิเต็มบ่นง่ายถ้าปเบานซอยว่าเพื่อสิเต็มคยุ่มตนเวียนสิบ่ไหวบ่เป็นลมเลยเจ้า น้ำกคำนอมเพิ่งกระเวงแดูใช่อืมใช่อันมีอันเปล่เพิ่มเพิ่ดบ่เพ่นเพิ่ดอืมอ็นเพิดแบบนี้กัมีเนาะบนหวยิงเทอะแล้วอุ้มกับผมที่ตื่นอออุ้มไเร่นแล้วอุ้มไหเ่นจไรนกะกะตัวแขงเง้อไอ้ชำซี่ยกแหละเป็นจักเป็นเห็นนี่ เสียงหัวยเงี้ยเงี้ยเลยเจงไห้เสียงหัวแล้วบาดนี้เห็นเหยคืออลูกบวเบียกับพอสิบ่ายไปแล้วหลไห้เลิกนึงก็ไดไงหนึ่งกระไดไปน้ำพอ่อกำลังติดเด้อเอ้ยน้ำพอ่ออ่านดูวาดร้านติดคอแล้วไห้แล้วเพิ่นติดพ่อติดแม่แล้วเริ่มไ่ไปแล้วก็ได้ไปใส่มาใส่ก็ยากแล้วบาดนี้ ก้นกับิตพอนึ่งกนแบบไปน้ำน้ำแม่ินบอ่บอบอ่บอบอ่บอยู่น้ำแม่เลยบ่ไปแต่น,น้ำพ่อเลยเธอมาเมื่อนี้บ่ามามเห็นควันไฟคือจังว่าอ้าวว่มามันเพิ่นออกแต่ไฟแต่ก็นี่แล้วเพราว่าฉันนั่นแน่แล้วไม่ได้จุกรืงเวน้นคนหัวเงินเอาเนาะตอนแรกคนช่วงคนใกล้เป็ยานน้าม,มาจุบคุ้มใต่แล้วแบนถือว่าเธอว่าเขาไพ่ดีแต่เนาะเห็นแบบมันขึ้นกับบุคคลบ่เห็น ลูกชาต้าคือบ่ได้เป็นตุ่มเป็นหยังซั่นเนาะบ่ได้เป็นพืชพรรณเป็นลูกาบาตาผัดดินเป็นพืเป็นพรอยู่ย,นนยังบ่เซามาอาบน้ําเลยเนี่นอนทําไมน่ติานสมน้ํายังบ่เกี้ยงอ,ย,อยู่นเราบาเจ้าของโลจตุ่มังเต็มตอยู่ตายานเสียเนเจ็บซ้ํา ไปไปตกแก่เปลี่ยนอืมโดยแต่ว่าบางเทื่อคือเพิ่นเว้าแล้วเนาะเฮาบ่ได้อันอาบน้ําสมสุสานในทางก่าตาเพิ่นนี่ก็พอแล้วฮอแนวนี้จงว่าเนาะอยู่นี่นมันันนี่มันต่ําในคนเถียงเฮานี่เจอแพยางคั่งอีกนนี้ฮอปานยังพี่น้องเอ้ย ตอนคืนก็พาก,กันนอนอยู่นี่นหรอือเปล่านอน,อน,อนเออบอนุ่มนอนนี่ว่าโอชิชาเน,นี่ยบ่บอน,น,นุ่ม <c oughs> <c oughs> น,นเนนี่ยว่านอนโอชิชานี่นอนเตียงลูปคนเตียงแบบข้ามเท่ามากเม่ท่านอนโอ้คื้นี่แม่น้องเบิร์เปิดมาเยี่ยมตอนคืนเลยก็มานอนเผาเลยเปิมานอนเผาคืนนี่เพราะว่าทั้งแม่ท่าวใบมาได้คืนเปิดมานอนเผาขู่มือเลยบ่ะเมทามากขู่มือพอมาคืนนี่เราใบมา มาเบิงมาคัวนํากันเนาะเอื้อ,อาตาก็ยังบ่ทันได้นี่เอาแต่พื้นแต่ไผเดี๋ยวนี่เอาไปเว้าลูกไว้ไอย่างสบายแล้วบ่เอ้ย,บยอสบายอว่านีแล้วเนาะเิมของเคียวไปแล้วเอเงินมื้อนี้ก็คือว่าแลบ่ได้ซื้อนะอยู่นก,กินมาฝคือเก่าก็เป็นเงนนินใคือเกา่าเยเด้อเนาะเป็นยไยเราไปซื้อเอาเองเนาะอ่าเพราะว่าบ่มีนซื้เอเจ้าคมซื้อในยานหยังยานผิดแม่ลูกอ่อนเฮา ซื้อมาพอเรากินบ่ได้เอาอีกแล้วเนาะค <c oughs> ือว่าเราได้กินแต่ต้มกบนี่แหละกิ <c oughs> นแต่กบมูดค้นร่างกายเขาเป <c oughs> ็นะัวนกินได้กินดีเลยกินกินคู่ม,มือเลยบ่แล้วอื่นบ่ได้คิดอย่างเอยอ,อยากกินแต่กบอย่างเดียวผ <c oughs> ัวไปซื้อว่านี่่เพินให้เพิ่นยางรัดไปเนี่ยจิงได้รูดหนึ่งเธอไดนุ่มเลหรือว่าแบบได้ขาุขายเป็นพวงบ่เป็นพวงเนาะ โอ้หาตัวตัวทีสี่สิบกินมือเลยแจ็คโต๊ป่านี่โอ้ถือว่าหาตัวนี่เกือบบดมือนึงเลยเนาะมือหนึงครับขนมือหนึ่งกับคึงมือโอ้เาลยะนี้ก็ซ่ำเช่าเน้อยเนาะพอมนเราไปซื้อไม้เจ้าป่านนี้ ถือว่าย่างไปตลาดพ่นบ่ย่างไปกู้นงเขาขายกิอไก่ตือบ่วฉันไก่ประมาณจะกิโลไอ้หนุ่มพ่อหูบ่โอ้มันแบสังเกตบ่เ็นไหนโออโดยเนาะย่างอะไรไกะถามนุ่มพันก้อนพันไปตลาดท่างกุ๊กจิกไหนมีบ่มี็เค้งจิกเขาขายมันแบบว่ามันมาจากนี้มึอ ทัวร์เมย์เพื่อน,นจมอยากเลยเขาเห็นในตลาดซื้อมาริเดอ mm ้อ hmm. รเองก็หากระไปฟบ่งวานเมื่อวานนี่เห็นอยู่บ่านฉันจ้าบ<อ>่เห็นอยู่วันมันยังไปยังได้มันยังมหันย์เนี่ยมอว์เรือปีนี้ปีบ่มีบ่เนาะมีเปน็นแข้งโอ้เป็นแข้งกะเนาะบางปีก็เป็นบางปีก็บ่เป็น เริม่มอึดไปแล้ววอานุ่นโก่งจิกเวตามีไม่แข็งแท้มันสิมี่เหรครับแบบเขาก็ะถางยังเหลือบางทีอ๋อบ่เคยไปจ้ากเถืเ่นอ,อเนเ <มา S 1> ลยนะบ่เคยรอดคาบเนาะแต่เก่าเขามันมีแต่บางสิมีคาบตกออกมาเลยตัวจริงเป็นบางมือของมือแบบนี้แบ่ว่าผู้ได้ผู้ได้อืมแต่ว่าออกจากพื้นจะพ่ายนี่กะได้ยูนิคือเก่าเราเก่าไม่ได้ไปติดทา้งใดเลยเนาะ người ta phân cái bài bà hót thằng nó nào phi nông người bơm điện nhận đồ được chưa học từ từ phai là chỉ đây, hư ông bơ này hứ là ba bài cứ gào nó làm chị ốp lái chậm ừ, ừ. Tốt. xong nó anh oh, <laughs> này dìm của phân mà dìm con én là thao can nâng, tại bà tiếng sư hải của đế oh cái là con khao dìm luôn dìm dìm của phân, nó phi nông nó là người ta phân <laughs> cả <laughs> nước <laughs> mà phân xưi riêng รถเกต,ต้านี่แต่เพิ่นเดียวกันเดียวออกมาหยังแล้วก็ตกชมหมูบ่บาดตกสักไปส่งเพิ่นไว้ใส่พวกข้าวพวงน,น,น้ําบาดนี้เนาะปีหน้าเถอะไปข้างฝนอยู่เถียงไห้เถียงนาพุ่นแล้วบาดนี้ที้งทง่า,งน,าน,นุ่มปีนี้ได้เฮ็ดน,นาอยู่บ่ยังอ่าคิดอยู่่าจักแนวดเนาะเตานีน่ค่าลูกน้อยแล้วเอ้ยตานี่ มันคือเพิ่นแบ่งปันเข้าให้เนาะทางอ่าพ่อแม่เฮ็ดซอยเพิ่นถ้าว่าอ่าอุ้ยเฮ็ดฟันย่นบ่มีกินท้แลบ่ได้น้อยครับพอได้อยู่ได้กินทางน้องต้นกายังกินนําบ่ได้ดอกประมาณอ่าประมาณจักเดือนสิได้ป้อนข้าวเอื้อเจ้าคิด ถ้าหกเดือนวายเด้อค่ะวะวายแไวงเพิ่นไฮนี่เลยเพิ่นไฮเรื่อยๆข้อเดือนหนึ่งเดือนปลายเนี่ยเนาะอย่างวันบัได้กับเดือนนึงนี่นะคือทางแพทย์แพทย์ทางหมอพูนว่าโอ้หกเดือนมาได้สามเดือนค่หกเดือนเพิ่นวะหกเดือนเพียงวายนะครับกินแต่นุ่มแบบท้องแห้งว่ามีอันเข่าเลยน้องคนนี้สีไ้แล้วเนาะ ติน้มหายบ่ได <c ười> ้กินน้มเห็นบ่จาเพิ่นสอนว่าลองล่าเพิ่นน่ะสมื้อยามข้าให้กินเลยออกมาสมื้อนี่ครับเข้าให้กินเลยบางคนมาครับอนเออแบบขยหมกแม่นยมกเากินยมกเาแล้วแต่ข้าวตกีเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเดี๋ยวก็จะคนยแม่นเพ่สิยเนาะเพ่สิยพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเนาะ ยำเขาให้มาขี้ค้านเลยมาน้อยเด้มันกินเขาจานยังบ่ได้เปจะเด้เพิ่นยำเนาะเพอ้ึว่าคือว่าและถ้าเกิดจ้ากะบ่มีแล้วก็บ่มีผัวเนาะแบบผลข้าองนยำแท้ออบ่มีผัวแน่เลี้ยงลูกแน่ทั้ง2คนแล้วสิไปเฮ็ดไปหาาได้มื้อนี้ไปคาไปค่าลูกน้อยอีกเอาก็ได้ นี่ก็วันแรกพี่น้องว่าสิเขาไปเยี่ยมเพิ่นอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะแล้วก็จกกะก็ได้บ่ได้เขาไปดลเพราะว่ามาแต่เก่ากบ่ทันได้เขาไ,ไ,ไปเยี่ยมเพิน่นเวลาก็บ่หลายมื้อนี้กสิขึ้นดงบงเงี้ยวอีกเรียกเฮากยังอยู่ดงบงเงี้ยวพี่น้องเอ้ยไปหานีให้เพิน่นถ้าสิไม้ถาสิเฮือนวังก็ออกให้เพิ่นก่อนคือน้องชุดใจใหแหละพี่น้องเนาะมื้อนั้นกยังบ่ทันได้ทาทั่วสีเบิดก่อน ช่วยสร้างเพื่อนไอห,หนุหม่มเวยสร้างเพื่นนอนคือว่าไรจ้างอะไรบุคอยเหตุไหนบุคอยได้เหตุก็เลยซอยเพื่อนเนี่ยได้ช่วยได้เมนก็เลยช่ยก่อนไปถ้าสีเอาเองวันี้ถ้าสีพ่อวัยอายุพ่อได้อยู่อันไปใส่บานประตูโบใส่อันกระจุงกระจัดนี่กะอันนี้แล้วยามันกี่ได้เพื่อนทันแล้วทำบาตาเอาเหงินพ่อได้อยู่กังหเคยเหตุ เมนยังกะยังให้สร้างคนและเหตุผลถับจ้างนี่อันในทางสีนี่มันเบาเบาอยู่เนาะท่าไปเมนทุวายแหละวะคือเหตุแล้วก็คือชีวิตว่างแหละทั้งอ้ายสร้างเพิ่นก็ได้เนาะเดดเสมือนี่ก็ได้ทีนี้ก็สู่ๆทั้งพ่อทั้งแม่พากันนั่งผ่อนลูกอบเอ้าอยู่พี่ดองเอ้ยลมกับ่บเข่าคนก็ยังงอมันแดด ถ่าก่อนนึงสักเพราะว่านุ่มน้ํายามกลางเว็นนี่โอ้ยหัวใจตึ๊กตึกตึกๆเลยจังแต่ก่อนเนาะเอ้าจังได๋ก็บ่ตาเพิ่นถ่าอยู่ก็สิได้เข้าตัวไปก่อนเด้อบาดนี้เด้อสวัสดีดีสวดีเนาะทางนุ่มสาวตาเพิ่นอยู่ดีมีแฮงตาเพิ่นอ่ถ่าอยู่พี่น้องก็สิขึ้นไปเฮือนน้องปลาเพิ่นแลก็สิัดดงเงียวบดนี้อ่าเวียกงานเฮาอยู่พุ่นก็ยังมีเนาะมื้อนี้ก็ไปหลายทางแน่ ก็ตาพันกระจายู่คัมมาได้คือตะกี้ตะกี้อยู่คัมก็ได้พี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นมีลูกน้อยแล้วบบดนี้ได้คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะไว้พบไปพบกับสาวไเอาในคลิปต่อไปเนาะในขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย